สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับ กับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับ วันนี้นะครับตื่นเต้นมากนะครับผมวันนี้เขามีงาน WeTV Unbox นะครับผมแล้วเขาก็เปิดตัวซีรีส์ใหม่เต็มไปหมดเลยนะครับของ WeTV นะครับและที่อย่างเรื่องหนึ่งเลยที่เราจะไม่พลาดเด็ดขาดนะครับผมในปีนี้คือกลรักรุ่นพี่นะครับผมของน้องหยิ่นแล้วก็น้องวอนะฮะซึ่งเรารอมาเกือบ 2 ปีแล้วนะครับผมในที่สุดเราก็ใกล้จะได้ดูแล้วนะครับกับกลรักรุ่นพี่ตอนนี้ก็ถ่ายทำกันไปน่าจะเสร็จแล้วแหละ แล้วตอนนี้ก็มี teaser ออกมาแล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมา react teaser กันนะครับของกลรักรุ่นพี่นะครับที่เป็นงานของ WeTV Original วันนี้อยู่กับพี่แฮมคนเดียวก่อนนะครับผมเดี๋ยวตอนที่เป็นซีรีส์แล้วเนี่ยเดี๋ยวมีพี่แอดมา react ด้วยนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามา reaction กันนะครับกับ teaser ตื่นเต้นแล้วอ่ะเราแบบเหมือนกับตอนนั้นเราดูที่มันแบบเป็นแบบ 3.5 ตอนเนาะแล้วพอตอนนี้รู้สึกว่าเราจะได้เห็นที่เป็นซีรีส์เต็มๆอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบแล้วยิ่งเราตอนที่ไปฟังคลิปของน้องหยิ่นกับน้องวอใน yinyang ด้วยนะครับผมแล้วตอนนั้นน้องเขาก็เหมือนกับมีความกังวลกันเรื่องว่าเอ๊ะโปรเจกต์นี้มันจะได้ไปต่อหรือเปล่ามันจะได้อะไรแล้วเหมือนกับว่ามันก็เป็นความกังวลของน้องสองคนแล้วสุดท้ายเหมือนวันนี้ผลงานมันได้แบบ มันถึงจุดแล้วอ่ะมันเหมือนกับว่าเรากำลังจะได้เห็นมันคลอดออกมาแล้ว มันแบบสำหรับน้องเราว่ามันก็ตื่นเต้นสำหรับเราคนดูเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับแล้วยิ่งมันเป็นตัวเต็มด้วยเราอยากจะรู้ว่าพอมันเป็นวีกับมาร์คแบบเต็มๆแล้วเขาจะถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีแค่ไหน โอเคครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาแหละไปดู teaser กันเลยดีกว่าก่อนอื่นขอบคุณทาง WeTV นะครับที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับอ่ะไปดูกันเลยครับผมกับกลรักรุ่นพี่ teaser ครับผม เดี๋ยวนี้ทำเป็นแนวยาวหมดเลยเนาะ
สะพานขาวเนี่ย เขาให้นั่งรถและกั้นหายใจตั้งแต่หัวสะพานไปยันท้ายสะพาน คำขอจะเป็นจริง มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนยัง
น้องมาร์ค
สวัสดีครับพี่เหนือ
พี่เหนืออุ๊ย
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะเขาคบกันนานยังอ่ะ
พี่พลอยน้องคนนี้มาเล่นฉันชอบน้องคนนี้อ่ะ
แป๊บเดียวจะ3 ปีแล้ว
มาร์ค เอ้าพี่แพ็ค
อ้าววอลิส
น้องมา
เมื่อกี้
ร์คพี่วี
วอน่ารักมากเลยอ่ะ ทุกอย่างมันเร็วมาก
กูรู้ว่าที่กูพูดตอนเนี้ยมันอาจจะช้านะเว้ย
โอ้
แต่มึงช่วยรอกูหน่อยนะ
โอ้ยดีอ่ะ ดีอ่ะ ดูอีกรอบได้ไหมมันเร็วมากเลยอ่ะ59วิขอดูอีกรอบ
สะพานขาวเนี่ย เขาให้นั่งรถและกั้นหายใจตั้งแต่หัวสะพานไปยันท้ายสะพาน คำขอจะเป็นจริง มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนยัง
น้องมาร์ค
สวัสดีครับพี่เหนือ
โอ้ย
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะเขาคบกันนานยังเหรอ
แป๊บเดียวจะ3 ปีแล้ว
มาร์ค เอ้าพี่แพ็ค
อุ๊ยน่ารักมากเนี่ย
พี่วี
กูรู้ว่าที่กูพูดตอนเนี้ยมันอาจจะช้านะเว้ย แต่มึงช่วยรอกูหน่อยนะ
เฮ้ยดี โอ้ยแบบเป็น teaser ที่ให้อารมณ์ครบเลยอ่ะคือมันตอบโจทย์อารมณ์ตรงที่ว่าเราดู 3.5 ตอนไปแล้วอะเรารู้แล้วไงว่าโทนเรื่องมันจะเป็นแบบไหน แต่ว่าเดี๋ยวมาเขาจะโดนทำร้ายอะไรบ้างจากพี่วีเนาะแล้วเหมือนกับว่ามันก็มีโทนอารมณ์แบบนั้นเราได้เห็นหมดเลยอะตั้งแต่ฉากที่เหมือนกับแบบมาไม่โอเคเดี๋ยวถอดเสื้อแบบท่อนบนแล้วก็จะต่อยกันเหมือนฉากบนเตียงที่เหมือนกับฉันได้เสียตัวไปแล้วแล้วก็มันมีการไม่โอเคกันอะไรเงี้ยหรือว่าฉากที่เหมือนกับว่าสุดท้ายตอนนี้เขามีความสุขด้วยกันเขาก็กลับมาดีกันอมยิ้มกันหรือฉากที่เขาเห็นอยู่กับพี่พลอย แล้วก็มีพี่แพ็คมาคือพี่แพ็คเนี่ยโหเวอร์ชันนี้คือได้หมอฤทธิ์มาคือสุดคือชอบมากอะไรเงี้ย แล้วก็ยังมีแบบพี่เหนือ คือน้องพร้อมใช่ไหมรู้สึกว่ามันได้เห็นบรรยากาศอื่นๆที่เราไม่ได้เห็นแนวที่เป็น 3.5 ตอนเพราะตอนนั้นเหมือนต้องเล่าทุกอย่างให้มันกระชับเนาะแต่พอตอนนี้เราได้เห็น detail รายละเอียดบางอย่างที่มันใส่เข้าไปในห้องสมุด การที่เหมือนต้องกั้นหายใจปั่นมอเตอร์ไซค์เพื่อจะทำตามที่ขอพรให้สำเร็จหรืออะไรแบบเนี้ยมันเป็น detail ที่เราไม่ได้เห็นตอน 3.5 ตอนเลยแล้วเขารู้ไงว่า เรารู้แล้วว่าเรื่องเป็นแบบไหนแล้วเราต้องการจะเห็นจุดที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็ดึงซีนพวกนั้นขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วบางซีนมันทำได้ดีขึ้นอีกสีมันสวยขึ้นไปอีกคือแบบ perfect อยากรอดูแล้วว่าคือแบบดีอ่ะคือมันเป็น teaser ที่ตัดออกมาได้แบบ มันตัดมาได้ครบในอารมณ์ที่แบบที่เราอยากเห็นน่ะ ทั้งช่วงแห่งความคิดถึงช่วงแห่งความที่มันมีความเจ็บแค้นกันมันมีความที่โกรธเกลียดกันมันมีความที่แบบ เหมือนฉันเป็นมือที่สามมันมีหลายๆอารมณ์ที่แบบออกมาภายใน teaser นี้รู้สึกแบบ คนตัด teaser ก็เก่งนะที่จะเลือกเฉพาะซีนที่คิดว่าคนอยากเห็นมาอย่างซีนทะเลนี่คือเป็นซีนแบบที่เราไม่เห็นเลยในซีรีส์นะครับเพราะว่าตอนนั้นเรามันเป็นแบบซีรีส์ที่ถ่ายแบบ short series เนาะแล้วมันก็ถ่ายอยู่แค่ในมหาลัยอะไรเงี้ย มันมีหลายๆฉากที่เราแบบโหอยากดูมากแล้วมันน่ารักอ่ะ แล้วเราจะได้เห็นอารมณ์ background ตัวละครมากขึ้นว่าพี่วีต้องผ่านอะไรมากว่าจะได้รักกับมาร์คได้แล้วมาเขาต้องผ่านจุดไหนมาถึงแบบฉันอาจจะอยากจะทิ้งพี่วีแล้วแต่สุดท้ายฉันก็ทิ้งเขาไม่ลงอะไรเงี้ยมันแบบ โหมันมีหลายอารมณ์มากตื่นเต้น59 วีที่มีค่ามากนะครับผมอยากจะรอดูเป็น trailer เต็มๆแล้วว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคครับอ่ะวันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมประมาณนี้นะครับผมกับ Run Reaction Teaser นะครับของกลรักรุ่นพี่ เดี๋ยวพอที่เป็น trailer เต็มๆ เดี๋ยวเรามา reaction กันอีกทีนะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีน้องหยิ่นกับน้องวอเนี่ยเขาร้องเพลงตอนท้ายงานด้วยนะครับผม กับเพลงคนน่ารักมักใจร้ายนะครับผมเดี๋ยวเราไป react เพลงนั้นด้วยนะครับผมไม่พลาดแน่นอนนะครับผมอาจจะต่อจากคลิปนี้เลย เดี๋ยวเราได้ดูกันนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมตื่นเต้นไปด้วยกันเนาะแล้วเดี๋ยวได้มีโอกาสมา reaction กันเรื่องนี้แน่นอนนะครับผมตอนที่เราวิเคราะห์ตอนจริงๆมันเป็นเรื่องที่เราดูแรกๆเลยของการเปิดช่องนะครับเมื่อ2แบบเกือบปีกว่าๆแล้วว่าที่เราเปิดช่องกันขึ้นมาแล้วก็ดูเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกๆเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราวิเคราะห์อะไรมากมายมันมีอารมณ์หลายๆอารมณ์ที่เราได้เห็นความสามารถของหยิ่นกับวอที่เราได้พูดคุยกันแล้วรู้สึกว่าน้องเขาเก่งขึ้นเขา synchronize กันมากขึ้นตัวเขาสองคนมัน sync กันมากขึ้นเราคงจะได้เห็น moment ที่มันน่ารักมากขึ้นแต่เมื่อกี้เราเห็นรอยยิ้มตอนที่เขาใส่หมวกกันน็อกอะมันเป็น moment ที่แบบโคตรดีอะ เราคงจะได้มาพูดคุยอะไรกันมากขึ้นตอนที่เป็นซีรีส์เต็มๆแล้ว รักและคิดถึงเรื่องนี้มากคงได้เจอกันครับผมวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยติดตามได้4ช่องทางนะครับ YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย